พระเอกดังเปิดตัวว่าที่เจ้าสาวออกสื่อ หวานฉ่ำคลั่งรักหนักมาก นับถอยหลังเริ่มต้นสถานะคู่ชีวิตสำหรับคู่รักต่างวัยนักแสดงหนุ่ม ยุนพัก กับแฟนสาวดีกรีนางแบบดังคิมซูบิน ซึ่งทั้งคู่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกันในวันที่ 2 กันยายนนี้ที่กรุงโซล โดยเป็นการจัดงานภายในเฉพาะครอบครัวและคนสนิท ซึ่งคู่นี้ปลูกต้นรักกันเงียบๆมาหลายปีไม่ได้เปิดตัวออกสื่อหรือมีโมเมนต์หวานให้ได้เห็น แต่หลังจากที่มีข่าวประกาศแต่งงานไปก็ดูเหมือนจะโมเมนต์หวานๆบ้างเมื่อล่าสุดว่าที่เจ้าสาว คิมซูบินโพสต์รูปตัวเองลงแบบแท็กชื่อร้าน ทางด้านว่าที่เจ้าบ่าวก็เข้ามาคอมเมนต์แซวหวานใจว่า น่ารักเหมือนเดิม ขณะที่ฝ่ายหญิงก็ตอบกลับด้วยสติกเกอร์ส่งจุ๊บเบาๆ